นี่ เขาเป็นแมกนีโต มีแรงดึงดูดแม่เหล็ก ยังไม่ร่วงเลยอ่ะ โอ้ตังหายสิบบาท Loading สวัสดีค่ะ ขิงเย่ค่ะ วันนี้ขิงมีแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือมาแชร์ให้ทุกคนดูเป็น 3 แอปพลิเคชันที่เราสามารถใช้เป็นตัวช่วยในการเดินทางในต่างประเทศได้ เวลาที่เรามีแอปอันนี้แล้วเราก็จะสามารถเดินทางได้โดยแบบไม่หลงทาง แอปพลิเคชันแรกก็คือ Google Translate อย่าง Google Translate อะสมมุติว่าเราไปซื้อของหรือว่าเราไปอ่ะสมมุติว่าเราไปซื้อของก็ได้ แต่เราไม่รู้ว่าจะถามเขาว่ายังไง เราก็พิมพ์ลงไปในนี้เลยเป็นภาษาอังกฤษ สมมุติว่าเราจะถามเขาว่า อันนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่ ภาษาอังกฤษคือ how much ใช่ไหม เราก็พิมพ์ไปว่า how much แล้วแล้วมันก็จะแปลเป็นจากอังกฤษเป็นภาษาญี่ปุ่นให้เรา เราก็ยื่นอันเนี้ย ภาษาญี่ปุ่นอันเนี้ยให้เขาไป อ๋อเขาก็จะรู้แล้วว่าเราถามเขาว่าอะไร มันก็จะสามารถสื่อสารได้ อันนี้เป็น Google Translate ที่มีประโยชน์ เนี่ยเนี่ยอย่างป้ายตรงนี้ใช่ไหม เราก็ใช้ Google Translate อะเล็งไปเลยนี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นว่า Except for a bicycle ก็คือ ห้ามนำจักรยานเข้าไป เราก็จะรู้แล้วว่าสัญลักษณ์เนี้ยที่เขาบอกอะคืออะไร Google Translate ก็จะมีประโยชน์ตรงนี้ ต่อมาแอปพลิเคชันที่สองก็คือ Google Map Google Map เนี่ยช่วยได้มาก ในกรณีที่เราอ่ะจะเดินไปหาสถานีนั้นๆ สมมติว่าเราอ่ะออกจากสถานีรถไฟฟ้าแล้วใช่ไหม แล้วเราจะเดินไปที่ร้านร้านหนึ่งเนี่ย แต่ว่าหรือว่าเราอยู่ที่สวนสวนหนึ่งแล้วเราจะเดินทางไปที่สถานีรถไฟฟ้า เราอยากรู้ว่าถ้าเราเดินเนี่ยจะต้องเดินไปทางไหน Google Map ก็จะช่วยในตรงนี้ อย่างในเนี้ยเรา pinpoint ไว้แล้วว่าเราจะไป Ueno Station ใช่ไหม เราก็กดไป Ueno Station แล้วในจอเนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่าเป็น direction แล้วก็เป็นรูปคนเดิน เราก็กด direction ตรงที่เป็นรูปคนเดิน เนี่ย มันก็จะขึ้นเส้นทางให้เราเดิน ถ้าเราจะเดินตามเส้นทางที่มันบอกเราก็กด start ปึ๊บ เนี่ย แล้วเราก็หมุนหาทิศ ที่เราควรจะเดินไป พอเราได้ทิศที่เราควรจะเดินไปแล้วใช่ไหม เราก็เดินตามลูกศรนั้นเลย นี่ไง ไป และแอปสุดท้ายนะก็คือแอป JapanTravel สำหรับใครที่จะมาเที่ยวญี่ปุ่นนะ พอเรากดเข้ามาหน้าแอปเสร็จแล้วใช่ปะเราก็กดตรงคำว่า route แล้วมีรูปรถไฟอย่างเงี้ยอ๋อแล้วก็มีรูปรถไฟใช่ไหม มันก็จะขึ้น from กับ to ให้ก็คือ from ก็คือเราจากตรงนี้จากจุดที่เราอยู่อ่ะ เราจะไปไหน อย่างตอนเนี้ยจุดที่เราอยู่คืออูเอโนะใช่ไหม เราก็พิมพ์เข้าไป เราจะไปที่สถานีเนริมะ เราก็กดเข้าไปเลย นี่เสร็จแล้วปุ๊บพอเราพิมพ์เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็กด search มันก็จะโชว์เส้นทางทั้งหมดขึ้นมาให้เราเลือก เราก็เลือกที่เส้นทางที่หนึ่งก่อน เพราะว่าเส้นทางที่หนึ่งอาจจะเป็นเส้นทางที่แอปมันเลือกให้เราแล้วว่าประหยัดสุดต่อรถน้อยสุดแล้วก็ไปง่ายสุด เนี่ยเราก็กดเข้าไปใช่ปะกดเข้าไปอันนี้เราก็ดูเลย มันก็จะบอกว่าให้เราไปสายสีเขียวนะ ไปต่อที่อิเคบุคุโระแล้วก็อิเคบุคุโระไปต่อที่เนริมะก็คือแค่สองต่อ แล้วก็ในแอปเนี่ยมันยังบอกด้วยนะว่า เดินทางด้วยรถรถไฟสายอะไร แล้วก็แพลตฟอร์มที่เท่าไหร่ที่เราควรจะไปขึ้นราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ย มันก็จะบอกรายละเอียดเลย ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังวางแผนเที่ยวอยู่นะ เอาไว้ถ้าขิงเจออะไรที่น่าสนใจ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนขิงจะเอามาแชร์ให้ฟังใหม่ บ๊ายบาย ที่ไทยมีไหม อันนี้เป็นสลัดแรป ดูมันน่ากินดีอะเราก็เลยเอามาหนึ่งอัน เมื่อกี้เรากะจะแกะตรงนี้แล้ว ก็เลยเหลือบมาเห็นตรงถุง คือเขาคิดให้แล้วเราจะได้ไม่มือเลอะเว้ย มันมีทั้งสองด้านเลย ก็คือถ้าเราจะกินเราก็ฉีกตรงนี้ แล้วก็ตรงเนี้ยเขาก็ยังแปะไว้อีกไม่กันไม่ให้มันเลอะ นี่ โคตรเลย คืออำนวยความสะดวกให้ดีมาก ทุกอย่าง คิดให้แล้ว นี่ หลังจากที่เรากัดมาจนมันเหลือแบบอย่างนี้แล้วใช่ป่ะ มันเตี้ยแล้วอะถ้ากัดต่อมันก็จะโดนกระดาษใช่ป่ะ ตรงนี้เขาก็คิดให้อีก มัน ลองปอกออกมาได้อีกเว้ย เป็นกระดาษ เขาทำเป็นรอยปะไว้ให้แล้วเรียบร้อย อืม